สวัสดีจ้า พ้อกันคือเก่าเนาะจ้า เลาะป่าหาเห็ดเผาะ เห็ดละโงกก็ยังบ่ออกเนาะจ้า มามาจ้า มาลุ้นกันว่าเฮาสิหมานบ่หมานมื้อนี้ ไปจ้า ไปหาเห็ดเผาะนำกัน พ้อแล้วจ้า เห็ดเผาะหน่วยใหญ่ แก่แล้ว เน่าก็มี เบิ่งพี่น้อง มันแตกมันเน่าแล้วเนาะจ้ะ มันออกแต่โดนแล้ว หืม พี่น้อง เห็นหน่วยเดียวมึงเนี่ย ปอด เก็บแล้ว เก็บแล้ว มีพี่น้องหลายคนเนาะจ้ะ ว่าไปหานำแหน่ <laughs> ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้ะ เพราะว่ามีเวียกในสวน มื้อนี้ก็มาผู้เดียว เพราะว่าบ่าวซุนไปเฮ็ดเวียกเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิหมานบ่หมานมาลุ้นนำกันจ้า วันนี้ก็วันที่แปดมิถุนา สองห้าหกหกเนาะจ้ะ ไปหาก็พอได้กินจ้า แต่ว่าไปได้บ่โดน ไปได้ชั่วโมงสองชั่วโมง ช่วงนี้เห็ดเผาะมันแก่แล้วเนาะจ้ะ มันออกโดนแล้ว เฮามาเพาะกับตัวมันแก่แล้วที่มันขาวแบบนี้
นี่ฝีมือสาวไส้นะครับพี่น้องสาวไส้ไปหาเห็ดผู้เดียวก็ได้อยู่นะครับเห็ดเพาะ นะครับก็ยังพอได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเห็ด เพาะนะครับในฤดูกาลนี้เห็ดเพาะออกขนาดเลยนะครับ หามาหลายอาทิตย์แล้วนะครับสำหรับเห็ดเพาะ ก็ยังพอได้อยู่นะครับ บ่าวซนบ่ได้ไปนำสาวไส้นะครับสาวไส้ไปผู้เดียวนะครับไปหา บ่าวซนก็ทำงาน มีธุระปะปังนะครับทำงานในไร่ในสวนนะครับพี่น้อง ก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดช่วงนี้นะครับ เห็ดผัดออกนะครับพี่น้องได้ข่าวว่าเห็ดละโงกออก คลิปหน้าต่อไปอาจจะ พ้อคลิปเห็ดละโงกนะครับติดตามไว้เลยนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับได้ยินข่าวว่าเห็ดละโงกออกทางโซนเตางอยนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปลองเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นจังไดนะครับ แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ